เก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด คณะกรรมการนโยบายและแผนการบริหารจัดการทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งแห่งชาติ มีมติเห็นชอบในหลักการ ให้จัดทำโครงการนำร่องการใช้ขาแท่นหลุมผลิตปิโตรเลียม ไปจัดวางเป็นปะการังเทียม เพื่อการอนุรักษ์ทรัพยากรทางทะเล บริเวณเกาะพะงันจังหวัดสุราษฎร์ธานี ในพื้นที่ สองคูณสอง ตารางกิโลเมตร สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง กรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง ร่วมกับบริษัทเชฟรอนประเทศไทยสำรวจและผลิตจำกัด และจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือดำเนินการจัดวางปะการังเทียม
ต้องบอกว่าบริษัทเชฟรอนเนี่ยเราดำเนินธุรกิจในประเทศไทยมากว่า หกสิบ ปีแล้วนะครับ แล้วก็ในการดำเนินธุรกิจของเราเนี่ย เราก็ให้ความสำคัญนะครับในเรื่องของการ รักษาสิ่งแวดล้อมตลอดเวลานะครับ ต้องบอกว่าธุรกิจของเราเนี่ยเป็นธุรกิจที่อยู่ในทะเลทำงานกับทะเลมาตลอดนะครับ แล้วเราก็ รู้ว่าการรักษาสิ่งแวดล้อมทางทะเลเป็นเรื่องที่มีความสำคัญนะครับ การที่เราจะ รื้อขาแท่น ปัจจุบันเนี่ยซึ่งปัจจุบันเนี่ยก็เป็นเป็นที่อยู่ของปลานะครับ ถ้าเราออกไป ที่ remote platform ไปที่ operation ของเราในกลางทะเล ท่านก็จะเห็นว่ามันมีสัตว์น้ำทางทะเลที่เข้ามาใช้ชีวิตเข้ามาอยู่อาศัยตามขาแท่นต่างๆเหล่านี้อยู่แล้วนะครับ การที่เราถ้าเราจะรื้อมันทิ้งไปเฉยๆเนี่ยนะครับก็จะเป็นการเสียโอกาสในการที่จะใช้ประโยชน์ กับขาแท่นเหล่านี้นะครับ ซึ่งเรามีความเชื่อว่าการที่เอาขาแท่นมาใช้เป็นปะการังเทียมเนี่ยจะทำให้เกิดประโยชน์ต่อเนื่องต่างๆนะครับทำให้เป็นการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมทางทะเลนะครับ เป็นการส่งเสริมทางด้านเศรษฐกิจนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการประมงนะครับ เรื่องของการส่งเสริมการท่องเที่ยว แล้วก็จะมีประโยชน์กับชุมชนมากขึ้นด้วยนะครับ เราก็เลยเอาแนวคิดตรงนี้เข้ามาใช้กับโครงการนี้ครับ
ส่วนสำคัญอ่ะเราก็จะทำหนึ่งให้เป็นแหล่งที่สามารถฟื้นฟูทรัพยากรปะการังฟื้นฟูแหล่งทรัพยากรทางทะเลให้ความสมบูรณ์ส่วนหนึ่งสองให้เป็นจุดที่ดำน้ำที่สำคัญจุดท่องเที่ยวที่สำคัญสามอาจจะเป็นจุดแหล่งพี่น้องประชาชนสามารถทำมาหากินในกรอบที่เรากำหนดไว้อย่างเช่นอาจจะใช้เบ็ดไปตกอะไรเนี่ยแต่เราจะไม่ใช้เครื่องไม้เครื่องมือแบบทำลายล้างไปดำเนินการนะครับเพราะว่าสัตว์ที่มาอาศัยเหมือนเหมือนกับเราไปสร้างบ้านให้กับสัตว์น้ำครับ สร้างบ้านใหม่สัตว์ก็ดีใจเข้าไปอยู่จำนวนมากนะครับก็ก็สิ่งนี้ก็เป็นสิ่งที่กรมแล้วก็ทางกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมตั้งเป้าไว้ครับ
เรามองสองแบบก็คือมองว่าเมื่อวางไปแล้วเนี่ย คือโดยทฤษฎีโดยหลักการทางทะเลแล้วเนี่ยเมื่อเราวางอะไรลงไปในทะเลเนี่ยเท่ากับเราล่อสิ่งมีชีวิตเพราะฉะนั้นถ้าเราล่อสิ่งมีชีวิตเนี่ยมันไม่มีทางที่มันจะไม่มี ผลผลิตเพิ่มขึ้นยังไงก็เพิ่มขึ้นโจทย์มันจึงขยับไปนั้นอีกนิดหนึ่งว่าแล้วมันเพิ่มขึ้นอัตราน่าพอใจหรือไม่สอง การเพิ่มขึ้นเนี่ยมันมองได้สองแบบคือถ้าเรามองตัวผลผลิต ในทะเลเราก็มองเป็นชีวมวล มองเป็นมวลที่ชีวมวลนี้ก็ไม่จำเป็นต้องเอามาใช้ประโยชน์นะแต่ถ้ามองเป็นมวลที่สัตว์เศรษฐกิจก็เป็นมวลที่มีมูลค่าละไม่งั้นเราก็มองที่คุณค่ากันอยู่แล้วเราก็มองทั้งสองตัวก็เลยแยกตัวนี้ไว้ก็วิธีการศึกษาเราก็เลยต้องศึกษาแล้วว่าก่อนที่จะมีเขาเนี่ยตรงนั้นเป็นยังไงสิ่งมีชีวิตเป็นยังไงอันนี้ก็มีทั้งข้อมูลเก่าแล้วก็ข้อมูลล่าสุดก่อนที่จะ ก่อนที่เขาจะไปวางนะครับก็เป็นข้อมูลฐานจากนั้นเนี่ยเมื่อวางแล้วเราก็จะดูข้อมูล โดยรอบอันนี้ทางด้านทางด้านระบบนิเวศนะครับซึ่งพอพูดคำว่านิเวศเนี่ยเราเลยจะมองสองแบบนะครับมองตัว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 แมสตัวมวลกับมองตัวความหลากหลายมองทั้งสองสองตัวเลย
ระหว่างเดือนสิงหาคมถึงเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เคลื่อนย้ายขาแท่นด้วยเรือยกขนาดใหญ่ การเคลื่อนย้ายขาแท่นนี้ เป็นการลากในแนวดิ่งที่มีบางส่วนอยู่ใต้น้ำตลอดเวลาด้วยความเร็วต่ำตามที่กำหนด จึงทำให้ฝูงปลาบางส่วนว่ายน้ำตามไปพร้อมกัน เมื่อถึงจุดหมายเรือยกได้วางขาแท่นลงตามตำแหน่งที่กำหนด จากนั้น จึงดึงขาแท่นให้นอนลงกับพื้นท้องทะเลในพื้นที่ สองคูณสอง ตารางกิโลเมตร ขณะที่กองปะการังเทียมมีขนาดเพียง ศูนย์จุดศูนย์ห้า ตารางกิโลเมตร โดยภายหลังจากการจัดวางครบทั้งเจ็ดขาแท่น ได้มีการติดตั้งทุ่นเครื่องหมายเดินเรือ วางระบบการจัดการ และวางระบบการติดตามเฝ้าระวังการเข้าใช้ประโยชน์ในพื้นที่
การเปลี่ยนขาแท่นที่ไม่ใช้แล้วมาเป็นปะการังเทียมเนี่ยก็เป็นแนวคิดที่ไม่ใช่เชฟรอนในประเทศไทยเริ่มขึ้นคนแรกนะครับเป็นแนวคิดที่ในต่างประเทศเนี่ยก็มีการทำในลักษณะนี้อยู่แล้วนะครับเรามีกิจกรรมนะครับที่เป็นการทำธุรกิจในประเทศอเมริกานะครับ แล้วก็มีที่ ประเทศอื่นๆด้วยนะครับเราก็มองมองว่าเออ ประเทศเหล่านี้เนี่ยเขาก็มีการเรียกว่าใช้ประโยชน์จากขาแท่นที่ไม่ใช้แล้วเนี่ยโดยมาเปลี่ยนมาเป็นปะการังเทียมนะครับเราก็เลยได้ ลองเอาแนวคิดเนี้ยลองเข้ามา ศึกษาดูนะครับว่ามีความเป็นไปได้มากน้อยขนาดไหนที่จะเอามาใช้ในประเทศไทย
จุดหลักๆประเด็นหลักๆที่เราวางกรอบไว้ในเรื่องของการวางขาแท่นในครั้งนี้เป็นพื้นที่นำร่องนะครับว่าเป็นการบริหารจัดการทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งว่าเกิดประโยชน์อะไรบ้างต่อในระดับพื้นที่ แล้วก็จุดนี้ถ้าเป็นจุดที่สามารถเพิ่มปริมาณเป็นแหล่ง ปะการัง ที่สำคัญอีกแหล่งหนึ่งในการที่เราเพิ่มขยายปะการังอ่อนรวมถึงกัลปังหาที่มีความสมบูรณ์ที่ตามมา
สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม กรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง รับมอบปะการังเทียมจากบริษัทเชฟรอนประเทศไทยสำรวจและผลิตจำกัด ขณะที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเริ่มศึกษาวิจัยโครงการ